สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขาก็ตำบักหุ่งสูตรโรงแรมให้เจ้ากินได้
สูตรโรงแรมหมอเหมือน
สูตรที่ว่าเขาแซ่บที่สุดนั่นแหละ
เออเอาแซ่บๆเอา
เพราะว่าตำบักหุ่งมันมันก็ไม่ได้แตกต่างกันดอก
ก็ตรงนี้เริ่มย่างดีตัวนี้
แต่ว่าเขาเป็นยังเขาเป็นยังคือตำแซ่บนะ
อืม
เห็นพวกครัวไทยเขาเฮ็ดเขาตำแบบใดเขาคือตำแซ่บแท้
แม่นจ้ะ
แต่ไปสังเกตมันเครื่องปรุงก็บ่มีอย่างหลายนะครับ
แม่นก็บ่แตกต่างกันนี่แหละเป็นหยังคือแซ่บไปฮื้อไปซื้อ
อันนี้คือพริกกระเทียมนะครับพริกกระเทียม
แม่นจ้ะพริกกระเทียม
ถั่วใส่จักหน่อยถั่วฝักยาวนะครับ
ใส่ถั่วฝักยาว
ใส่ถั่วฝักยาวลงไป
อืม
บ่ฮู้ว่ามันตำใส่อย่างเพื่อหยังกับบ่ฮู้ดอกถั่วฝักยาวบัดนี้ผมจะปรุงก่อนนะครับ
อืม
ใส่น้ำตาลเข้าไปเลย
อ่ะน้ำตาล
หลายพอสมควรนะครับ แล้วก็มีชูรส
น้ำปลาชูรส
ขาดบ่ได้เลยครับให้มันออกหวานๆจักหน่อย
เปรี้ยว
ปลาใส่แล้วปลาแดกก็บ่ต้องใส่หลาย
อืมเปรี้ยวหวาน
แต่ว่าก็อย่าให้ขาดอย่าให้ขาดหวานเปรี้ยวเด้อ
อืมโอ้ยนี่แหละคนสวรรค์ว่ามันเป็นแบบหุ่งเฮิมนี่นะ
ใส่ลงไปหลายๆเลย
อืม
ใส่เข้าไปหลายๆนาวเพราะว่าน้ำปลาเขาใส่หลายแล้ว
อืม
บัดนี้ก็สิใส่อีกมันบ่พอดอก
โอ้เปรี้ยวปานนั้นบ่เท่า
มันจะออกเปรี้ยวหวาน
อืมเฮ็ดออกเปรี้ยวหวานวัน
อืมแต่มันคือมีอย่าอย่าอย่าให้มันน้ำแห้ง
อืม อืม
อย่าให้มันน้ำแห้ง
แต่แซ่บเอ๊ะบาดเงาเงาเลยบาด
นี่เขาใส่เข้าไปเลย
อืม อืมบักฮุงเฮิมแดงครึ่งครึ่งอยู่บาดแต่แซ่บคักอืมกินแล้วกินอีกเป็นหนักเลยอืมน้ำคนรั่วรั่วให้เท่า
มันออกเปรี้ยวหวานนะครับ
อืม
ออกเปรี้ยวหวาน
ออกเปรี้ยวหวาน
แต่ว่าก็จะใส่จนจนหวานหลาย
อืมอืม
อันนี้บ่เผ็ดปานใด
บ่เผ็ดปานใดเห็นบ่
กระเทียมใส่เลยเทลงไปก่อน
ใส่ลงไปเลยค่ะมะเขือเทศอือหือ
มาเพิ่มความเปรี้ยวไปก่อนอ่ะ
เพิ่มความเปรี้ยวลงไป
มาก็จะเอาเส้นบักหุ่งใส่
อืมเอาเหงาเลยล่ะค่ะตำบักหุ่งเพิ่มนี่แหละนะนี่แหละตำบักหุ่งเพิ่ม
มันเป็นอย่างมันคือตำแซ่บแต่อยู่ในโรงแรมเป็นอย่างคือเขาขายได้ครกละสี่ร้อยห้าร้อยแต่เบื้องแรกก็ว่ามีอย่างหลาย
เออ สูตรก็คือกันนี่ลื่นกันมองใดเนาะ
สูตรบ่มีอย่างหรอก
นี่เขาก็ใส่ขนมจีนลงไป
เพียงแต่ว่ามันอยู่คนละสถานที่ซื่อ
อืม
โรงแรมมันอาจจะคิดค่าแอร์ค่าหยังเขาที่
เมียน
ในห้าง
กับบนลื่นกันไปได้เด้อเท่าก็จับโคกให้
อันนี้คือว่า
อืม
สิเอาแบบที่เขาตำขายในโรงแรมมาเบิ่ง
เออ เอออ่าโอ้ตัวแซ่บแท้บักฮุงเฮิมเอเล่อยู่บัด
นี่ใส่นี่เลย
อ้าวใส่ลงไปเลยค่ะตำบักหุ่งเฮิมอือหือ
บ่มีอย่างหลายเลย เห็นก็ตำในโรงแรมในร้านอาหารก็ได้ที่ว่าแซ่บๆ
อืมมันก็เฮาก็สิมันก็อืมก็บ่อื่นกันเนี่ยอืมนี่เอ้ยเฮาบ่แม่นง่วง
นี่พี่น้องมันบ่ได้เลื่อนกันเด้ครับเขาตำในโรงแรมก็ได้
แซ่บ
ก็ตำบ้านเฮา
อือ
เพียงแต่ว่าเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าเขาตำในร้านอาหารในโรงแรมนะครับแต่ภัตตาคารใหญ่ๆนั่น รสชาติมันเป็นแบบใดก็บ่ได้แตกต่างจากบ้านเฮาเด้อ
แม่นเครื่องปรุงก็คือกัน
เพียงแต่ว่ามันอยู่คนละสถานที่มันก็เลยแพงนะครับแต่ว่าแซ่บบ่ก็แซ่บอยู่ครับ
อืม อืม
ก็แซ่บของเขาอยู่ บ่ได้ว่าเขาเด้อ
อืม